จะมาทำวัสดุที่เหลือใช้ ให้เกิดประโยชน์ให้เป็นกังหันลมอีกคลิปหนึ่งนะครับ วัสดุที่เหลือใช้ ก็จะมาตัดปากขวดออกนะครับ ตัดประมาณนี้ นะครับ ด้วยปากกา พอเราตัดเสร็จ ก็จะ ได้ลักษณะนี้นะครับเพื่อนๆ <laughs> นะฮะ ก่อนนะครับ ว่าเราจะตัดไปตรงนี้นะครับ ตัดเลยครับ ตัดให้ขาดเลยชึกชึกชึก ตัดให้ขาดเลยชึกชึกชึก กังหันพารวย หรือจะเรียกอีกชื่อหนึ่งก็ได้ว่ากังหัน นำโชค แล้วแต่จะใส่ชื่อเอานะครับ หน้าก็จะมาเป็นลักษณะนี้ ทีนี้เราก็หักลงมา สุดๆตรงที่ หักลงมานะครับ ทีนี้ก็จะเป็นลักษณะนี้ เราก็จะเอาไปพ่นสีหรือทาสี แต่วันนี้ ขออนุญาตไม่ทาสีให้กับเพื่อนๆดูก่อนนะครับ พอตัดแล้วเราก็จะได้แบบสวยงามแบบนี้ นะครับเรียกว่ากันหันลมพารวย กังหันลมนำโชคก็แล้วแต่ นะครับ วาดเป็นรูปนกอะไรก็ได้ตามที่เราต้องการนะครับ มีตา มีหู มีปีก แล้วก็เตรียมเจาะรู ตรงนี้กับตรงนี้นะครับ พอเจาะรูเสร็จ นะฮะก็จะเป็นตัวนกแบบนี้นะครับ นกสวยๆแบบนี้ เริ่มเป็นนกแล้ว แล้วก็นกหัวขวานมันต้อง จิกกับไม้ใช่ไหม แล้วก็ไม้มาให้มันเขา เมื่อกี้ทำผิด เอาละ <coughs> ทีนี้เราก็เอาใบมาใส่ใบที่เราตัดตะกี้เนี่ย มาใส่ แล้วก็ มีฝาแบบนี้ใส่ไปก่อนนะครับ แล้วประกอบหมุนเข้าไป หาไม้อีกท่อนหนึ่ง มาใส่ ลักษณะนี้ก็เริ่มจะหมุนละ นก เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นนก ตัวอื่นก็ได้ นะครับ ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ได้เราก็มี ตะปูหรือว่า น็อตตรงนี้อยู่นะครับ จะใส่อีกตัว กังหันนำโชค ได้ อย่างเช่นใบพัดตัวนี้ ตัวเล็กๆสีสวยๆนี้ลองดู แล้วก็หมุนเข้าไป เสร็จ ก็หมุนได้เช่นกัน <coughs> ทีนี้เราก็จะเอาไปทาสี หรือเพื่อนๆชอบสีอะไรก็เอาไปทาได้ นกตัวนี้ก็จะมีสีสันขึ้นมาทันที วิธีง่ายๆคุณก็ทำได้นะครับผม